เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านพร้อมสวนนะครับ ตัวบ้านก็สภาพดีพร้อมเข้าอยู่ได้เลย มีพื้นที่กว้างๆ ตัวบ้านเพิ่งอายุแค่ 5 ปีเองนะครับ สภาพเหมือนใหม่ มีเครื่องบิวอินบ้างบางส่วนครับ ห้องครัวของอินเด็กเลยนะครับ อากาศดีเงียบสงบร่มรื่นเป็นธรรมชาติ สไตล์บ้านสวนครับ มีสวนลำไยประมาณ 1 ไร่ แต่ละห้องละห้องครับยังสภาพดีสะอาดอยู่เลยครับ หน้าต่างมุ้งลวดครบๆ ห้องน้ำกว้างขวางมากครับ มีแยกโซนเปียกโซนแห้งให้ด้วย พร้อมเข้าอยู่ได้เลย ราคาเพียง 1,780,000 บาทเท่านั้นเอง บ้านสวยหลังใหญ่ พร้อมกับสวนนะครับ ประมาณ 1 ไร่ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูที่ดูบ้าน สามารถติดต่อเข้าไปได้ครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมหรือกดที่ชื่อคลิปก็ได้ แปลงนี้อยู่อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มาชี้เป้าบ้านสวยๆเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ